เฮ้ยได้นี่ได้ไม่เป็นไรได้ อ่ะแล้วพูดโนตะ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 
นั่นน่ะ ถ้าว่างๆของตะวันก็จะ
อาหันสาเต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 อาหันสาเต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 ไล่หมาไปด้วยนะ ไก่ด้วย อย่าเพิ่งมายุกเกี่ยวเนี่ยอีเจมาอีเจมาอีเจมา
โอ้
ทำหมดก็ไม่เป็นไร
ภูมิมาผูกกอ
นะ นะ อืมอืม
เอาเพ่กะ
ไม่น่าเป็นไรไม่เป็นไรนะถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็ไม่เป็น เพราะว่าเขาก็คุ้นเคยนะ โนตะอิเจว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 ะโนตะโนตะโนตะ นวตินวติตินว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 ติโนตะเถโลโมหะเถโลโมหะเถโลโมหะ เถโลหะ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 โลกปัญญาขึ้นน้ำพระครูบาอาจารย์อมข้างในทองสมกับทองอมข้างทางพระพุทธองค์พ่อเจ้าของทองทองเพื่อทองทองสูงสูงกับนะเทพบุญสูงเทพของโอ้โหเจ้าพยายามเจริญตลอดจนอาราธนา หลวงพ่อพระทวดบอกต้นเงินทองทองเปรียบเปรียบเทียบกับสูงกับสามารถพระพุทธหลวงพ่อเจ้าของทองผู้ชาวเราทองทองสูงทองทองเทพสูงทองทางพระเจริญเจ้า การตลาดโอ้โหตรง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  ขอร้องยังมาด้วยนะนะ นะโมตะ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 อาราธนาบารมีเจ้าทางพุทธังติติพุทธังติสงติติพุทธังติพุทธังพุทธังติสงติพุทธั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 งติสงติพุทธังติพุทธังติสงติพุทธังติคะเตสิคะเตสิคะเตสิคะเตคะเตสิคะโนตังตะอาหันตาเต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 อาหันตาเตหันตาเตหันตาเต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 หันตาเตหันตาเตหันตา
อยาก
อิเจวนะอิเจวนะอิเจวะอิเจวนะอิเจวนะอิเจวะอิเจวะอิเจวนะอิเจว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 ะนสันตนสัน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 นาวติตินาวติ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 นาวติตินาวตินาวติตินาปนตินาวตินาปนตินาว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 ตินาพนะอิเตนสัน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 สัสุมนากันนะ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 สุมนาโอมนะครับโอมนะครับโอมนะโอมนะครับโอมนะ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 ครับโอมนะโอมนะโอมนะครับโอมนะอินโทนทะอินทะอินโทนะอินโทอินทะนะอินโทนะอินโทนทะนะอินโทนะโอมจะนะโอมจะโอมจะนะโอมจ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 ะโยมเถอะโยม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 มาเถอะโยมมาเถอะโยมเถอะยะมายะยะมายะยะมยะมยะมายะยะมยะมยะมยะยะยะสันนสันสั สักกะสังเวสวากาวกายงสังสัพเพสักกะสังเวสวากาวกายสักกะสังเวสวากายสักกะสังเวสวาเอากายงสังสัพเพนอกจากนอกจากโตสะนอกจากตู้สังองค์จะตั้งองศานุสังโตสะนอกจากตู้สังองค์จะตั้งองศานุสังโตสะนอกจากตู้สังองค์จะตั้งองศานุสังโตสะนอกจากสังองค์เจ้าสังนอกจากนอกจากสักกะตะเต็งสังสักกะตะเต็งสักกะตะเต็งสังสักกะตะเต็งสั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 สักสักกะตะสังนักสังนักสังนักผู้กำจัดมงทะเลมรังคุณครับผู้กำจัดมงจำทางคุณครับผู้กำจัดมงจำทางผู้กำจัดมงจำทางผู้กำจัดมงจำคุณครับนักสัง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 กับเมมอถหังไกจะกับเมมอถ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 ปะเมอสังสังนักสังนักสังสังนัก เต็งจาตานทุอัตวิหะเต็งจาตานทุอัตวิหะเต็งจาตานทุอัตวิหะเต็งจาตานทุหะเต็งจาตานนักสังนักสังนักสังโอลุกยางจงสัโอสาสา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 สังโอลุกยางจงสันักสัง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 องค์กงก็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 นักสังนักสังอมไฟฟ้าอมไฟฟ้าอมไฟมรอมเสืออมไฟฟ้าอมไฟอมไฟวะอมไฟฟ้าอมไฟฟ้าอมไฟวะนอกสันอกสันอกสันน้ำมสันอกสั อมมุตไฟเวนอมไฟยมฮะอมมุตไฟยมไฟอมฮะอมมุตไฟยมไฟอมฮะอมมุตไฟยมไฟอมฮะอมมุตไฟอมอินตายเตยนะอุมตตะอุมตตะสมาอนุยเตเมสมาอนุเตอินตายเตตุนักเตโนสมาหัสมายเตสมาอินตายเตตุนักเตโนสมาอมนาราสมายะขสะยมเตยมเตยมยมยะมัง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 
อืม
ยะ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 
พยายามปั๊มมาเตะ
ยะมะ อิสมเตยสมเตอนุยติสมา
ก็
อนุตยติสมาอุมตตะอุมตตาเวสมเตอหันตา
ปั๊มนี้มาเตะนุ่งข้าปั๊ม
มันมาเสริมเนี่ย
เจวสมาสมเตอุมตตะอุมตตาสมายาอนุตยเตเวอสมาปุยเตอสมเต
รังนกอ่ะ
อินตยเตสุนาเตโนสาโอมนารายโอมนารายสมเตอนุตยเตสมาหะสมาปุยสมยเตสมาปุติมังกุตระหเตเอตังสังมากายเต
แก่ลงไกลจิตแล้ว
อนุตยเตสมาปุองมังสังมังกังคุมังคุงคุขขายเกสยเตสยเตอุงตาตาอุงตาเลเลมาอังอูอัสมาอนุเตเมสมาเต ยังซื่อมังกวางซื่อมังกุ้ยยังนางซื่อหงตีอุงนางสังกังยังกูอุงสังมาเต
Sakaya nama hatihin hakaya nama antakatara hinhaya nama satahatin hakaya nama apakahatin ayana ma itakatara sayawa hatin hakaya nama Bahatihin hakaya nama om bahantahin takatara nama
อาจารย์
Sayana hatin ayana ma antakatara intahya nama asayawa hatin hakatara nama.
อ่ะคุณเลย โอเค อ่า